ทุกคนสวัสดีค่ะไป ยินดีต้อนรับสู่บ้านสาวแจงนะคะ ที่นี่อเมริการัฐวอชิงตันค่ะ ดอกไม้สวยๆเลยค่ะ อืมสวยจัง ค่ะทุกคน ดอกกุหลาบของแจงก็ออกดอกมาเรื่อยๆนะคะทุกคน นี่สีสดมาก สีสวยมากๆเลย เดี๋ยวก่อนหน้าหนาวแจงก็จะตัดเขาแล้วนะคะ จะตอนให้เขาเหลือแต่ตอเนาะ อู้สวยจังเลย สีสวยมากๆเลยค่ะทุกคน นะคะ ออกมาเรื่อยๆเลย นี่ แถมแตกหน่อขึ้นมาใหม่นะทุกคน แตก แตกกิ่งเนาะ เนี่ย แตกกิ่งขึ้นมาใหม่ เนี่ย แสดงว่าดินที่นี่ปลูกกุหลาบ สวยนะทุกคน นี่ ไปค่ะทุกคน แจงกะว่าจะไปส่องดูเห็ดของนะคะเพื่อนบ้านที่อยู่ตรงข้ามกับบ้านแจงนะคะ ตะกี้นี้แจงได้ยินเสียงเขาเปิดเพลงดัง ดังมาถึงบ้านแจงเลยอ่ะ นะ ยังไงนะ ไปค่ะ ทุกคน ไอ้ความที่ว่าแจงก็อยากจะเก็บเห็ดเนาะ ไอ้ตรงที่แจงตั้งใจว่าจะไปแจงก็ไม่กล้าไป เพราะว่าเขาอยู่แถวๆนั้นค่ะ เขา เขาทำงานนะคะ เพราะว่าแจงได้ยินเสียงรถแทรกเตอร์นะคะ แล้วก็เขาก็เปิดเพลงเสียงดัง ตอนนี้เพลงหยุดไปแล้วเดี๋ยวก็มาอีก แจงก็เลยมาแวะอีกที่หนึ่งนะคะ ตรงกับที่ของแจง ไม่ใช่ที่ของแจง เป็น เป็น เป็นเขตแดนนะคะทุกคน แล้วแล้วแจงก็เจอ โอ้ยนะคะ ทุกคนค่ะ อืม นี่ มันดูยากมากๆเลยนะทุกคนนะ ทุกคนดอกนี้แก่แล้วค่ะ เน่าละ นี่นะคะ อันนี้ดอกสวย เห็ดมันปูหน้าแล้ง เพลงมาอีกแล้ว ทุกคน นึกว่าจะไม่มีนะคะ ทุกคน คนเข้ามาส่งของค่ะ ส่วนแจงก็ส่องเห็ดต่อนะทุกคน คลิปนี้ต่อจากเมื่อวานนี้นะคะ เพราะเมื่อวานได้เก็บนิดหน่อยนะ เอาละค่ะทุกคน วันนี้นะ ถ้าพี่ๆเพื่อนเห็น แจงเก็บอย่างเดียวไม่พูด นั่นก็แสดงว่าแจงเก็บในที่ของเพื่อนบ้านนะคะทุกคน <laughs> ถ้าเป็นที่ของแจงนี่แจงก็กล้าพูดเนาะ แต่ที่ของเพื่อนบ้านแจง แจงกลัวเขาได้ยินเสียงแจงค่ะ ทุกคนจ๋า เอาไปค่ะ ไปลุยกันต่อนะคะ วันนี้ ตอนเช้ามีฝนตกมาแบบ โอ้ย ไม่อยากจะพูดนะคะทุกคน <laughs> แบบไปโปรยไปโปรยนะคะทุกคนอืม ตกแบบ ไม่แรงเลยตกเบามากนะคะ แล้วก็ตอนนี้อากาศก็เป็น ครึ้มๆนะคะแล้วก็ลมนะคะทุกคนไปค่ะไปลุยกันค่ะขอให้โชคดีนะแจงนะบอกตัวเองค่ะ ทุกคนค่ะ อันนี้เห็ดอะไรเอ่ย อันนี้เห็ดไม่รู้จักนะคะ ออกมาบ้านตัวเองแล้วค่ะ ก็เลยพูดได้นะคะ เอาละค่ะทุกคนมาถึงตรงนี้นะคะ แจงก็จะปิดคลิปแล้วนะคะทุกคน การที่แจงไปเก็บเห็ดที่ของคนอื่นเนี่ย มัน มันไม่ค่อยสนุกหรอกค่ะ มันกลัวค่ะ ทั้งกลัวทั้งตื่นเต้นกลัวเขามาเจอนะคะทุกคน เนาะ ก็อย่างว่าเนาะ เราเป็น เราเป็นขโมยใช่ไหมคะ เฮ้ย แต่ก็มันอยากเก็บมาค่ะ มันเสียดาย เพราะรู้ว่าทุกปีมันมีเห็ดมันปูให้เก็บนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแจงก็เป็นคนที่ชอบกินเห็ดด้วยค่ะทุกคน ก็เนาะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนชอบสไตล์บ้านๆแบบแจงสาวบ้านป่านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แจงด้วยนะคะ เพื่อแจงจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะ เอาละค่ะ แจงขอขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการสนับสนุนนะคะ ด้วยรักและขอบคุณค่ะ ไปแล้วค่ะ Thank you all for watching friends. Bye bye. See you next take care. Bye.
คนคะนี่แหละผลงานค่ะ ได้พอกินจ้า ได้ไม่เยอะ อืม แต่ว่าแบบนี้เนี่ย แจงกินได้หลายมื้อนะคะทุกคน เพราะว่าแจงกินคนเดียวเนาะ อันนี้เป็นเห็ดมันปูสีขาวนะคะทุกคน นี่แจงตัดขาตัดอะไรแล้วนะคะ แต่ทำไมพอตัดขาตัดอะไรแล้วมันกลายเป็นสีนี้เนี่ย นี่นะคะ จะทำเมนูอะไรดีเนาะเนาะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย